ตำนานเรื่องเล่าของหลวงปู่ปล่ ฉนฺทสโร แห่งวัดกำแพง เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครนั้น เป็นที่โจษจันอย่างมากถึงอภินิหารด้านคงกระพันชาตรี และแคล้วคลาด จนได้รับสมญาว่าวัตถุมงคลของท่านนั้น เหนียวเข้ากระดูกดำ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งย่านบางขุนเทียนในอดีต และเป็นที่เคารพของนักเลง เจ้าของสวน และชาวบ้านในพื้นที่ฝั่งธนบุรีอย่างยิ่ง ตำนาน เหนียวเข้ากระดูกดำ อภินิหารหลวงปู่ปล่ วัดกำแพง 1. ผู้ทรงวิชาคงกระพันอันดับต้น หลวงปู่ปล่ท่านเป็นผู้ที่ศึกษาและเชี่ยวชาญในวิชาอาคมสายเก่าแก่ โดยเฉพาะวิชาด้านคงกระพันชาตรี และมหาอุด ที่โด่งดังมากในยุคที่บ้านเมืองยังเต็มไปด้วยนักเลงและผู้มีอิทธิพล วิชาเอก ท่านมีความเชี่ยวชาญในการสร้างเหรียญหล่อ โดยเฉพาะเหรียญหล่อพิมพ์จอบ และเหรียญหล่อพิมพ์เสมา ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันว่ามีอานุภาพด้านการป้องกันภัยสูงสุด คำว่าเหนียวเข้ากระดูกดำ วลีนี้เกิดจากที่ผู้ที่บูชาวัตถุมงคลของท่าน หรือได้รับการสักยันต์จากท่านไปนั้น มักจะประสบเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายด้วยอาวุธร้ายแรง แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บเลย หรือผิวหนังแค่ถลอกเท่านั้น ราวกับความเหนียวหรือคงกระพันได้ซึมซาบเข้าไปในกระดูก 2. ปาฏิหาริย์รอดคมกระสุน ตำนานที่ยืนยันความขลังของหลวงปู่ปล่มักจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาด นักเลงบางขุนเทียน มีเรื่องเล่าถึงลูกศิษย์ที่เป็นนักเลงหรือผู้มีอิทธิพลในย่านบางขุนเทียน ซึ่งมีเหรียญหล่อของหลวงปู่ปล่พกติดตัว เมื่อเกิดการปะทะและถูกยิงด้วยปืนจริง ลูกกระสุนกลับยิงไม่ออก หรือยิงไม่เข้าแม้แต่น้อย ทำให้ผู้ที่ได้เห็นเหตุการณ์ต่างประหลาดใจ การต่อสู้ ในยุคที่ยังมีโจรผู้ร้ายมาก การพกพาวัตถุมงคลของหลวงปู่ปล่ถือเป็นเกราะป้องกันภัยที่เชื่อถือได้ที่สุด ทำให้ลูกศิษย์ของท่านรอดพ้นจากอันตรายถึงชีวิตมานับไม่ถ้วน 3. การทดสอบและรับรองความศักดิ์สิทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ปล่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในพิธีปลุกเสกใหญ่ๆ ท่านมักจะเป็นที่เคารพและได้รับการยกย่องจากพระเกจิอาจารย์ร่วมสมัยด้วยกันด้วย พุทธคุณ วัตถุมงคลที่ท่านสร้างนั้น ไม่เพียงแต่เน้นด้านคงกระพันเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมด้านเมตตาและค้าขายด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าท่านแตกฉานในวิชาอาคมครบถ้วน บทสรุป หลวงปู่ปล้ ฉนฺทสโร จึงเป็นตำนานพระเกจิอาจารย์แห่งฝั่งธนบุรี ที่ถูกจารึกชื่อไว้ในฐานะผู้มีอภินิหารคงกระพันชาตรีสูงสุด ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านได้ผ่านการพิสูจน์ด้วยเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อบนสมรภูมิชีวิตจริง จนได้รับคำยืนยันจากผู้ที่รอดตายอย่างปาฏิหาริย์ว่า วัตถุมงคลของท่านนั้น เหนียวเข้ากระดูกดำอย่างแท้จริง